Guten Morgen ทุกคนเธอ สาม ตุลาคมของทุกปี ที่หมู่บ้านเขาจะมีประเพณีเอ่อ
เดินขบวนเพื่อเฉลิมฉลองการรวมประเทศของเยอรมนีตะวันออกแล้วก็ตะวันตก
หมู่บ้านที่ฉันอยู่เนี่ยนะมีเอ่อบ้านไม่เกิน หนึ่งร้อย หลังคาเรือนนะ ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆเธอแล้วก็รายล้อมด้วยป่าห่างไกลไม่มีซุปเปอร์มาร์ทไม่มีเอ่อดับเพลิงประจำหมู่บ้านไม่มีร้านอาหารไม่มีโบสถ์เออเธอเล็กมากถามว่าเล็กขนาดนี้เรารู้จักกันหมดไหมก็ไม่หมดนะเธอฉันที่รู้จักเห็นหน้าค่าตากันบ่อยๆเวลาออกไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบเพื่อนบ้านรอบๆสี่ห้าหลังคาเรือนเนี่ยแหละที่พอจะฝากฝังอะไรกันได้สมมติว่าถ้าไม่อยู่อะไรเงี้ยก็จะฝากโอป้าโอม่าไว้ให้ช่วยดูแลอะไรเงี้ยเออแต่ว่าพอเวลาที่เราจะได้เห็นคนในหมู่บ้านมาจอยกันอะไรเงี้ยก็ตอนที่มีพิธีมีงานอะไรเงี้ยแหละก็จะมีงานปีหนึ่งสักประมาณ
เนาะ เออ ถาม สี่ เนาะ ตอนที่
สี่ห้างานนั่นก็คือเนี่ยแหละพิธีเดินขบวนงานก็จะเริ่มสักประมาณตอนห้าโมงเย็นนะใครๆก็จะเริ่มทยอยเดินมาศูนย์กลางตรงหมู่บ้านงานด้วยดนตรี
หนึ่งใน ที่ อ่าเริ่ม
feel ประมาณปลุกใจด้วยหนึ่งเขาก็จะจุดคบเพลิงเธอแล้วก็เดินไปรอบหมู่บ้านใช่ไหมเล็กเด็กแดงนี่ก็คือมากันหมดนะเด็กๆที่เขาเออเล็กๆเนี้ยจะมาจุดคบเพลิงมันเป็นไฟอย่างงี้มันอันตรายใช่ไหมเขาก็จะมีเป็นแบบโคมไฟคือช่วงนี้ก็คือว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็จะขายมีเป็นลวดลายอะไรเงี้ยให้เด็กเลือกเยอะแยะมากอ่ะพอได้เวลาอะไรเราก็เดินไปรอบๆหมู่บ้านเธอจะผ่านผ่านบ้านไปเกือบครบทุกหลังอะเนาะหลังไหนที่เขามีคนแก่แล้วก็ไม่ได้ออกมาเดินขบวนเพราะมันหนาวนะเธอว่าไปตอนเนี้ยก็จะแบบเปิดหน้าต่างมาโบกไม้โบกมือทักทายอะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักอะอ่ะพิธีการก็ไม่มีอะไรมากก็คือเดินขบวนกันมาเดินยาวกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงแบบปลายของหมู่บ้านตรงนี้มันจะเป็นสนามฟุตบอลแล้วก็เป็นลานกิจกรรมเราก็จะเอาคบเพลิงที่เราถือมาเนี่ยอ่ะมาสุมรวมกันไว้จุดกองไฟปีนี้กองไฟเล็กนะปกติทุกปีกองใหญ่กว่านี้มากเลยอะแล้วมันมีฟืนมีไฟอย่างเงี้ยมันอันตรายใช่ไหมก็ต้องมีรถดับเพลิงเดี๋ยวมา
ปลุก ลูก ผ่าน สุด
standby สองคันนะเธอเพื่อความปลอดภัยเนาะอ่ะ safety first นี่ก็จะเป็นบรรยากาศท้องฟ้าช่วงกลางคืนเธอมันก็เพิ่งจะหลุดจาก summer มาแล้วก็เข้าเป็นใบไม้ร่วงใช่ไหมแต่ว่ากลางคืนคือหนาวมากหนาวจริงจังแล้วอะ